อ่าสวัสดีครับผมวันนี้มาเยี่ยมชม ฟาร์มวัวนะครับ
มาดูครับตอนนี้ก็กำลังจะขยายจะทำคอกวัวเพิ่มเพิ่มเติม
ฟาร์มวัว เสียบูนบ่เสียบูนบ่ อ่านี่มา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 ออกไหนไหนไหน
ครับ
อ่า
นี่ก็เป็นฟาร์มของแม่ยายครับตัวนี้
แม่ยายเนาะ
ฟาร์มแม่ยายยัง นี่ก็จะทำพื้นที่ใหม่ขยายวัวเพิ่มครับ
ครับ ไม่ได้มาเอ้หกเจ็ดเดือนบ่มาคราวเนี้ยโอ้เต็มฟาร์มเต็มคอกเลยทำคอกใหม่เนาะ
ครับเจ็ดเดือน ครับ ครับ
ว้า สุดยอดจริงๆวัวเล่วัวฮะ
นี่ก็มันต้องขยาย มันต้องเพราะว่าวัวมีแต่วัวท้องมันต้องขยายพื้นที่
เอาขยายพื้นที่
ครับ ครับวัวท้องประมาณห้าหกตัว
ไหนกี่ตัวกี่ตัวนี่
สิบสี่ตัว
สิบสี่ตัวโอ้ฟาร์มใหญ่เลยตัวนี่
อะไรนะ
ตัวได้สิบสิบสองบ่
โอ้สิบสองครับเออลืมไปรวมไอ้ตัวเสียด้วย
สิบสองตัว
นี่ก็ท้องแรกวัวท้องวัวท้องแรก
แม่นบ่
ว
ทองแหลัก
ววัวผสมบีบัตดีบัตเตอร์
โอ้
บีบัตเตอร์ครับอันนี้
บีมาเตอร์เลยบ่สีแดงบีมาเตอร์ช่วงนี้กำลังฮิตเลย
ครับ กำลัง
กำลังมาแรงมาแรงบีมาเตอร์นี่สีแดง
ครับผสม ผสมเชื้อบีบัตเตอร์
บีมาเตอร์ติดแล้วเนาะ
ติดแล้วครับน่าจะติดครับ
มั่นใจ น่าติดแล้วเนาะ
ติดแล้ว
ติดแล้ว
แต่ตัวนี้ก็น่าจะผสมชาเล่
อันนี้เล่เล่เลยตัวนี้แม่เล่เลย
แม่เล่กับเล่ครับตัวนี้เขา
สมชาโลเล่
ลูกมันเขาเอารามันใส่เข้าไป
นี่บรามันเป็นรูปบรามันนี่นี่
ครับ
แต่ตอนนี้สมเล่แล้ว
อันนี้ยังครับยังอีกสัก
อ๋อ
ลูกเพิ่งได้เดือนหนึ่งกับอีกยี่สิบสี่วัน
กะว่าจะอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เล่เข้าไปเนาะ ให้มัน
ลูกมันกับเดือนหนึ่งกับอีก
รับผสมรับผสม
ยี่สิบสี่วันเป็นเดือน เดือนกับสิบสี่กี่วัน
เดือน
สามเดือนกับเอ้ยสองเดือนสี่วัน
อ๋อสองเดือนสี่วัน
ครับ
นี่วัววัวไทยที่นี่ไทยเราที่ไทยไทยใหญ่ที่นี่
อันนี้ก็ มีท้องหมดแล้วตอนนี้สองเดือนสองต้องย้ายขยายพื้นที่เพราะลูกมันใหญ่แล้ว มันใหญ่นมแม่
ขยายขยาย
สมติดแล้วแม่มันแล้ว
อืม
ท้องในสามเดือนนะ สองเดือน กับสามเดือน
นี่มาดูตัวใหญ่นี่วันนี้นี่
ครับ แต่พื้นที่นี้กำลังคือจะขยายคอกวัวเพิ่ม
โอ้นี่ตัด ต้น มะม่วงออกมะพร้าวออก
ครับ
จะขยายพื้นที่
ครับทำคอก
คอกใหญ่เลยวันนี้
ครับคอกยาวถึง
<laughs> เบิ่งตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เว้ย บอกให้แม่ขายแน่ตัวนี้นี่
ทีนี้ก็จะ
ฮะ
ปล่อยปล่อยอยู่ครับแต่ว่ารออีกสักพักหนึ่งตอนนี้มันยังไม่มี พ่อวัวผสมในพื้นที่นี้เขาไม่มีวัวผสม เพราะเขายังไม่ค่อยนิยมผสมเทียมเท่าไหร่ของนี้
อืม
ครับชื่อบัวบัวทอง
บัวทองหรือบัวทอง
ชื่อทอง
ชื่อทองโอ้ยทอง
ชื่อทองเฉยๆอืม
มีแต่คนตั้งชื่อไอ้ทองไอ้ทองไอ้ทอง เจ้าทองนะครับเดี๋ยวนี้ครับมีชื่ออยู่นะครับ
ครับผสมไปทั้งหมด
ได้กี่แม่แล้วนี่
ยี่สิบหกแม่ครับ
ยี่สิบหกแม่โอ้ยได้เงินหมื่นแล้วนี่
ภายใน ภายในสามเดือนสามเดือนผสมยี่สิบแม่
อืม อืมโอ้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 
เพราะว่าเขาหาพ่อพันธุ์ไม่ได้ช่วงนั้น เขาก็อาศัย
ใส่นอกพื้นที่นี่แหละเนาะ
พันธุ์รามันพันธุ์ชาเล่ก็มาผสมตรงนี้หมด
อันนี้รามัน
ครับ นัดไอ เอารามันพันธุ์ใหญ่มาจากบุรีรัมย์อ่ะเขาไม่มีพ่อพันธุ์เขามาผสมเนี่ย
อืม หน้าแก่
ครับ
สีแดงซะด้วย
ครับ
แหม ดู อ่ะ
กำลังง้อแม่ให้ปล่อยอยู่ช่วงนี้
งองอแม่ให้ปล่อยเลยนะเนาะ
ครับ
ปล่อยบอกแน่เลยนี่โอ้ย เดี๋ยวจะหาลูกค้าให้แพงๆเลยเด้นี่
ได้ ได้ใช่ทีนี้ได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 ้ผมว่าดูเพราะว่าคน
ฮะ แม่มันก็ว่าไปเท่าไหร่เคยบอกว่า
เขาก็
วังตอนนั้นมันเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นเขาเอาให้ห้าห้า
ห้าเลยนอน
ห้าห้าแต่ช่วงนี้มันราคาวัวมันคือมัน
เออ
เนื้อมันช่วงโควิดเนาะ ช่วงนี้วัวมันก็
ราคาโควิด
อาจจะแพงนิดนึงแล้วแต่ถ้าช่วงนั้นอาจจะถูก
เราแต่จะขายได้เด้อนี่เด้อ
ขุน
มานี่
ผมจะขุนอัดแน่นๆอีกตอนที่จะปล่อย อัดหัวหารอัดอะไรเข้าไป
โอ้ยเอาตอนนี้เลยแหละไม่ต้องอัดเลย ราคาสูง
บอกตอนนี้ครับ
เออไม่ต้องอัดให้เปลืองหัวหารดอก
แม่ตอนนี้เนี่ยพี่พี่ตาลบอกตัวนี้ราคาสูงมากเลย ได้อยู่มั้งหลักหก
ไม่ต้องซื้อหัวหารมาอัดดอกเสียซื้อๆ
หลักหกเนี่ย
เอาเท่าไร เท่าแกบอกหางัว แก่ๆนี่
หกเจ็ดแล้วนะพ่อในช่วงนี้
<laughs> โอเค
ห้าหกเลยแหละ ในพี่ตาล
เดี๋ยวเท่าแกจากสุพรรณบุรีหาอยู่นี่
น้ำมัน
ไม่ไม่ใช่เขตนี้เด้
จาก
ได้ได้ดีหน่อยได้ดีหน่อย
ครับจากสุพรรณตอนนี้เนื้อมันขาดตลาดด้วย อะไรก็แพงวัวตัวนี้แพงมากใครมีวัวแบบ
อ่ะนี่ครับ
ราคาดี
พอพันธุ์บรามันใหญ่หนา หนังดีหน้าแก ไข่ย่น
ไอ้นี่ก็ออก
ไข่ดีบ้องดีแข้งขาดีใหญ่
ก็ได้เพราะมันจะกั้นกั้นนี่มันอยู่ของมันต่างหากมันชนกันทั้งคืนเลยไอ้นี่ชน ชนเสร็จ
นี่แกเอาคอไก่เจ้านี่ เอาลายออกเลย
<laughs>
ไก่พวกนี้อยู่เขาโต้ก็ไว้เห็นอย่าง
อ่ะ
ออกก็ ยังไม่ได้ทำ
เอาตักไอ้ตะข่ายขาวออก แล้วก็แกะออกเลยเป็นแผงเลยก็เอาเราตั้งไว้ข้าง
เลื่อยออกก็ได้อันนี้ก็ไม่ข้างบนเลื่อยไปนี่ก็ได้เลื่อยตรงไปเลยวัวมันรอดได้อยู่
ยับ ไม่ต้องเลยออก
วัวมันรอดได้อยู่
แกะออก
อ่ะทำทำคอกวัว
มันไม่สวย
ตัวนี้น่าจะสูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้
มันออกเป็นแผงเลยเดี๋ยว
ร้อยสี่สิบชัวร์เลยแหละ
เอาลายออกเอาไว้ตรงนั้น
นี่มันเยอะแยะ
คนน้อยนี่ก็
มันหลายเดือนแล้วไอ้ไอ้ไอ้นี่หกห้าเดือนได้หนึ่งหกเดือนเลย แต่มกราเนี่ยไม่คิดดูอ่ะ กี่เดือนแล้วเนี่ย มันกินนมแม่มันแม่มันอ้วนอันนี้ก็กินนม
ดูมันจะใจเขาทองนี่
ก็นี่แหละกระทูวัว ไม่ไหว มันเดี๋ยวให้แม่ทางเราจะไปก็จะไม่ได้เรา อธิบายไปมันก็ เอาเงินแม่ก็เอา เอาใจก็ไม่ได้
อ่าครับวันนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มโอ้
แต่มันคือน้ำเชื้อมันมันผสมครั้งเดียวมันก็เหนื่อยแล้ว
ต้นไม้ตัดออกหมดเลย เสริมคอกอีก
เตรียมข้อ
วัวเยอะวัวเยอะเตรียมคอกไหม
คอก เอาวัวมาลงอีกสี่ตัว
เอามาลงมาอีกบ่นี่
ครับเดี๋ยวป้าก็ให้เกี่ยวข้าวเสร็จ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบแปด
วัวรามัน พันรามัน
ปลามัน
ครับ
อันนั้นอันนั้นที่เขาเอาจากลุงพลไปเลี้ยงเหรอ
ใช่ของของลุงพูนหมดเลย รามันเหมือนลูกไอ้ตัวชาเล่นะครับตัวนั่นพันรามัน
นี่กูเนี่ยพูดต้นคือไปไอ้ขึ้นใจลูกก็ดูรวยก่อนมวยมันใจมัน
อันนี้ที่ว่าเป็นโรคนะที่ว่าลูกมันตายแล้วแหละผอมมามันกลับมาอ้วน
อืม ตัวไหนนี่นะ
ครับสองตัวนี้แหละลูกมันตายลูกมันเท่านั้นแหละลูกมันตายแหละประมาณ
อืม
เล็กกว่านี้นิดนึง แต่ลูกมันกำลังตัวโยงโยง
<laughs> บางสวยเลย
กำลังสวยเสียดายมากเลยมันได้
โอ้ยเต็มคอกเลยคอกนี่นี่
น่ารักแล้วกูเอง
และเดียวครับผมสวยมากเลย
กูโบนะ
โคโบสมเล่นะยังเลยอะไรไล่ได้
ตัวตัวไหนออกล่ะตัวตัวแดง
ตัวแดงตัวแดง
โบตัวแดงเพื่อหักกัน
สม เอส เค ห้าสองศูนย์ สิได้ได้ตัวแม่ <laughs> อยากได้ตัวผู้ไม่ได้ได้ตัวแม่
เมื่อไหร่วะไอ้ตายอำเภอตรงไหน
นี่อันนี้คือพ่อของตัวนี้
<laughs> นี่เท่านี้เออสูงกว่านี้นี่สูงกว่านี้อยู่
นี่ในลูกชายมันเนี่ย
เฮ้ยไอ้จ่าดุกว่า
อืม
เนาะ
ไหนโอ้ช็อกโกแลตออกกล้องหน่อยลูก กล้องหน่อยพ่อพันธุ์พันธุ์ต่อไป
<laughs> เออ ลูกตัวนี้ใช่ไหม
การลูกของตัวเนี่ยไอ้ของไอ้ทองแหละ
โอ้ยให้ลูกงามแห้งนี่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 เด้อครับใจลูกดีครับเจ้าทอง
ทอง
ผลงานดี
ชื่อทองครับ
ชื่อทอง
ทองทองไอ้ทองเจ้าทอง
ลูกชายชื่อ
ลูกชาย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แม่ชื่อลาย
<laughs> ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
แม่ชื่อทองลาย
น้อยทองไหล
แล้วเอากล้องลูกเออเอากล้องหน่อยเข้าหน้ากล้องหน่อย
เออ วันนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มคุณแม่รถ อยู่บ้านน้อยเจริญ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
น้อยแสงตะวัน
น้อยแสงตะวันนะเนาะเออนั่นน้อยน้อยแสงตะวันเปลี่ยนนะ
เออน้อยแสงตะวัน โอ้โหจังหวัดทองหรอ
ลืมลืมลืม โอ้ยเอาบานจะคล้องไปหน่อยนึง
ห้าห้าเดือน
ไม่น่าให้เลย
ไม่ได้อันนี้มันแบบลูกพันธุ์พื้นบ้านเราเนาะมันไม่ได้พ่อพันธุ์แบบพ่อพันธุ์
อืมนี่ หาแม่บามันนั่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 นใช้แม่ตัวใหญ่นั่น นี่
แล้วก็ไว้ผมผสมพวก พวก
บีดมาเตอร์อีก
พวกบิดมัตเตอร์อยู่ครับ
<laughs> โอ้ชอบแบบนั้นด้วย
มันมีมาเตอร์ตัว
เองกัด วากิวสีดำชอบสีดำ
เป็นกัด ใช่ครับ ครับ ครับผสม
สีดำสีแดง
หา แบบไปหาพันธุ์ใหม่ๆลองเอามาเลี้ยงดู
เนาะก็หาพันธุ์ใหม่ๆบ้าง
ผสมไทยวัวพื้นบ้านเรา
เอาแต่ พันธุ์เก่าๆแม่นเลยเนาะ
เราเลี้ยงแต่เดิมๆนะอย่าหาอะไรใหม่ๆมาเลี้ยงนะ ออกกัดบิดมัตเตอร์
ต้องขยายคอกมานี่อีกขยายคอกมาโน่นอีก
เร่รามันพวกนี้
โอ้ยไม่ใช่มันจะสามสิบสี่สิบตัวบ่เต็มนี่นี่เฮ้ย เสียเสียเสีย
โครงการไม่แน่อนาคต
มาวนขอฟางเพิ่น กี่ก้อนนั่นฟาง ถึงบ่พัน
ปกติห้าร้อยกินหมดไปแล้วสามร้อยเหลือสองร้อย
ห้าร้อยกว่ามันเริ่มหมดแล้ว
อัดเต็มที่ก็ห้าร้อยบ่
อ่า
ครับห้าร้อย
เนาะอัดเต็มที่ห้าร้อยก้อน
ขนาดกองหนึ่งหมดแล้วเนี่ยขนาดกองหนึ่งกินหมดแล้ว
อืม
กองที่ว่าเก็บมาทำกองต่างหากนะเก็บ
เกิดกบมาเลยเต้
ยิ่งแล้วมือ
เพราะว่าใน ตายโจ้ของบุญอัด อ๋อ
ไอ้รถไอ้พวกอัดอ่อนมันเลยต่อยแอดเอง
อ่ะ
แต่ว่า
ประมาณ หกเจ็ดร้อยก้อนให้เราถึง
อันนี้เลี้ยงแบบบ้านๆนะแบบยังทำพื้นที่เรายังทำไม่ได้ว่าทำแบบ
ไปอันนี้ อืม เออ
หรูหราเท่าไหร่นะ
เอาเอา
มาตรฐานเท่าไหร่
ลาดพื้นไหมลาดพื้นไหมพื้นปูนนี่คลองนี่สวยเลยนี่นี่นี่ได้แล้วนี่คลองนี่นี่
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอาวะ <laughs> นี่คลองนี่นี่
ลาดพื้นแล้วแม่เวลาเคลียร์ปุ๋ยมันเคลียร์ง่าย
เออนี
ลาดพื้นน้ำมันไม่ซึม
่
ฮะ
เยี่ยวเวลาเดียวเวลามันลื่น
เอา
ลื่นเออนี่อัน
เขาก็ทำร่องไหลลงไปแม่มันมีร่องไหลลงแต่เขาเขาเทพื้นจะมัน
อันน่ะต่อใส่กล่องกูไงเนี่ยอันนี้กลัวจะจื้อเนี่ยเอาว่ากลัวจะจื้อ
ไม่ใช่ทำเรียบแม่เขาทำแบบ
น่า
เออมันจะไหลลงนาเลย
ดีกว่าอยู่เฉยๆนี่เนี่ยจอกจอกใส่ปุ๋ย
ไหลลงนาแม่มันมีร่อง
โบแมนบ่เอา
ร่อง ไหนเอาเลย
<laughs> ว่า
นี่คือคอกธรรมชาติ
มันเก็บ
เออ
มันจะเก็บง่ายกว่าแม่ไม่เชื่ออีก
คอกเรียนไม่ใช่คอกแปลง
เอออันลาดปูน
ถ้าปืนเราไม่ได้ทำเรียบมันทำเหมือนเนินๆเนาะแล้วเยี่ยวอะไรฝนตกมันก็จะไหลลงไม่น้ำไม่ขังด้วย
เออ
เอาเอานี่
เออ
ไม่มีหรอกมันไม่ใช่หมูหรือ
อันนั้นระบบฟาร์มอันนี้
ไม่ใช่ไม่จ๋าเนี่ยทำเนี่ยด้านแล้วมันจะมีร่องเราทำเป็นร่องน้ำมันไหลลงพอนาก็ได้
เออ อันนี้
จริง
ก็ได้แต่ปุ๋ยที่ลงนาปุ๋ยสดเอามันไม่ด
แล้วเวลาเราเคลียร์เก็บปุ๋ยมันจะเก็บง่าย
ีกับข้าวเด้
ก็ไอ้โกอยู่ใน รถ ก็อยู่
ดูใน YouTube เขาทำเขาก็ทำแบบนี้แหละ
น่ะอะไรแต่ <laughs> จอก
เวลาฝนตกอะไรร่องน้ำก็จะไหลลงนาเนาะน้ำ
เออ
เยี่ยวอะไรก็จะไหลลงนาหมดมันเป็นร่อง
โอ้ยมันจะสั่นเขาก็ตายหมด
มัน มันลงหน้าบ่
ปุ๋ยสดมันไม่ดีนะ
เอาธรรมชาตินี่แหละดีที่สุด
ใส่ใส่ถุงปุ๋ยไว้เนาะใส่ถุงปุ๋ยไว้
ข้าวมันดำข้าวมันฉลาด
ตรอกใส่ถุงปุ๋ยไว้
โอ้ยใครเขาจะมันกรอกเขาเอากรอกใส่รถไปนาไปอะไร
ไม่ใส่พื้นนั่นแหละก็กองกองไว้ก็ได้เวลามันขี้มันทับเรื่อยๆมันจะไหลไปไหนหมด
<laughs> เยอะเด้อเยอะนะ <laughs> ถ้ากองไว้เยอะเลย
มันก็เยอะเท่าที่เราเห็นนั่นแหละมันก็กินทุกวันหรอก
โคแน่เลยเฉพาะ
นี่
แบบนี้ก็ได้ธรรมชาติได้
โคแน่
โอ้ได้รถลำหนึ่งนั่นนี่
เตียงแม่เตียงแม่
เถียงแม่เถียงแม่
เอาไป ไร่เลยสวนยาง
อืม
ใส่นา
เอาไปไร
เอาไปไร่อีกนี่
ไรอย่าง ถ้าใครสนใจก็ <laughs> ติดต่อ
<laughs>
ไม่แน่ปีหน้าสนใจขาอาจจะขายปุ๋ยด้วย
ได้ที่ ติดต่อได้ที่
ไข่ปุ๋ยไข่ปุ๋ย
เป็นคลองนะครับ
ครับ
เต็มกองเลยปุ๋ยเต็มกองเลย
เออเจเจเขาบอกว่าผักเมื่อเราเอาระบวยจะเอาอะไรส่ง
ทุกปีมันจะได้โอ้โห
เขาเอาไปตาก
อืม
เขาเขาไม่ได้ว่าเอาปุ๋ยสดแล้วใส่พวกที่มันเป็นพืชอะมันจะเป็นเชื้อรา ไปตากก่อนหมัก
ส่วนมากเขาจะถ้าคนไปใส่ต้นพวกต้นปาล์มต้นปุอินต้นพาลัมเนาะเขาจะเอาปุ๋ยเนี่ยขี้วัวไปตากไว้ปีหนึ่งก่อน
อืม อ่ะก็ไปกองไว้ในไร่นั่นแหละ
ใช่ไปกองทิ้งไว้ก่อนตากไว้นั่นแหละอยู่ตาก
ไอ้จริงๆปุ๋ยคอกนะเขาใส่ถุงปุ๋ยเขาไม่เอาออกเลยเห็นพ่อว่าทำไมเขาไม่แกะออกว่าเขาเอาไว้ให้มันดูดอยู่ในนั่นแหละ มันจะอยู่ได้นาน
อืมก็ขี้ข้านแกะเนอนหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องเจ้าเวลาว่างไปตัดปลายา ดูปลายางนะจะกรีดยาง
เครื่องอะไรไหม
เปิดเปิดย่างแล้วบ่นี่
เขาจะเปิดยางปีนี้ด้วย
อ๋อ
แต่อยากเปิดแล้วมันมันหลายปีแล้วครับ
ไอ
อืม
เปิดยาง
ยางเป็นต้นน้อย
ต้นใหญ่แล้ววะรุ่นเดียว
ใหญ่ใหญ่มันมีตัวใหญ่ตัวเล็ก
โอ้
เห็นก็กรีด
บ่
ครับ
แต่ว่าอายุมันเยอะแล้วเนาะ
อายุเยอะ
มันเก้าปีแล้วเนาะเก้าปีแล้วผมมา
อายุเยอะแต่ต้นเล็ก
ตอนเล็กก็ลกออกเนาะ
<laughs> เออ
ปลูกหญ้าเสริมเข้าไป
อ้าวครับผมสำหรับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมครับผมเพื่อที่จะท่านจะไม่ได้พลาดการลงคลิปใหม่ๆนะครับผมครับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับวันนี้สวัสดีครับ
ผมจะกดไลค์ครับ
ชื่อชื่อชื่อยูทูบอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวกดเข้าไปดู
สามารถมีวงสามารถมีวง
สามารถมีวง
ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ครับเดี๋ยวเข้าไปกดแชร์กดไลค์ครับ
อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม กดกระดิ่งกดกระดิ่งนะ
สับตะไคร้ด้วย
สับตะไคร้ใส่ด้วยนะครับ
สับตะไคร้ใส่
ไม่ใช่
<laughs> กลุ่ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่บ่ไม่ใช่บ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สับตะไคร้ <laughs> ครับนี่สวัสดีครับ
ไม่ใช่
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยนี่นี่กดไลค์นี่
ครับ
อ่าสุดยอดสุดยอด
ครับอย่าลืมสับตะไคร้นะครับ
ครับ ครับผม
ไลน์ด้วย
กดแชร์กดกระดิ่งด้วยแชร์เยอะนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ